สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็กลับมาทำ challenge ยี่สิบ ดอลลาร์เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Kmart ค่ะซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเนาะเราจะมาทำ challenge นะคะข้าวของเครื่องใช้ภายในครัวนะคะ หรือว่าภายในบ้านเนาะที่มีราคาเท่ากับ ยี่สิบ ดอลลาร์หรือว่าต่ำกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ว่าเราจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาเข้าไปข้างในเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนแรกกันเลย นี่จะเป็นอุปกรณ์ครัวนะคะทุกคน โอ้โห ห้าดอลลาร์เท่านั้น นี่เป็นกระบวย ตะหลิวด้วย โอ้ยมีหมดเลย ห้าดอลลาร์เท่านั้นค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้สิบดอลลาร์นะคะ นี่เป็นเซตเลย มาเป็นเซต มีครบเลยในหนึ่งเซตนะคะ สิบดอลลาร์เท่านั้น เนี่ยแล้วเขาก็จะมี detail ให้เรานะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่โอ้ยคุ้มเลย ซื้อหนึ่งเซตนะคะ คุ้มเลย นี่อันนี้จะเป็น ไม้รีดขนมปังเนาะ ห้าดอลลาร์ค่ะทุกคน โอ้โห ราคาน่ารักมาก อันนี้จะเป็นตะแกรง ห้าดอลลาร์เหมือนกัน โอ้โห โซนนี้จะ ห้าดอลลาร์นะคะ ประมาณห้าดอลลาร์ นี่ Kitchen Zone นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนขวดโหลทุกคน สี่ดอลลาร์นะคะ จะได้ สองโหลเล็กๆ อย่างนี้ สี่ดอลลาร์ อุ้ยสวยมากเลย มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมาแบบเป็นเซตด้วย นี่ แบบเป็นเซตนะคะ สี่ชิ้น สี่ชิ้น สี่ดอลลาร์ก็ตกชิ้นละหนึ่งดอลลาร์เท่านั้น นี่มีเซตใหญ่นะ มีอันนี้ด้วย ตะกร้าหวาย เท่าไหร่ หกดอลลาร์ โอ้โห ราคาน่ารักมาก ราคาน่ารักมากทุกคน มีเยอะแยะเลยนะคะ แบบเครื่องใช้ในครัวเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะคะ มีเยอะเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นนี่ เป็นถุงมือ เวลาเราทำครัวนะ เวลาแบบเข้าไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ เข้าเตาอบนะ ชิ้นละหนึ่งดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ มีให้เลือกหลายลายเลย โอ้ น่ารักมากเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นผ้ารอง รองหม้อร้อนกระทะร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ หนึ่งดอลลาร์ห้าสิบเซนต์เหมือนกัน ส่วนเลี้ยวมาล็อกนี้นะ จะเป็นผ้าที่แบบเอาไว้ปู coffee อะไรอย่างนี้เนาะ coffee time เอาไว้ปูโต๊ะดินเนอร์อะไรเราเนี่ย นี่เลยจ้ะ แปดดอลลาร์นะคะ ตรงนี้ แปดดอลลาร์ ได้เป็นเซตเลยทุกคน ดูได้อะไรบ้าง อันนี้จะเป็นที่รองพวกหม้อร้อนกระทะร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ เวลาเราเสิร์ฟ อันนี้ก็จะเป็นถุงมือ นี่ เวลาทำกับข้าวเนาะ ร้อนๆ แล้วก็จะเป็นผ้าสองชิ้นนะคะ นี่ได้ทั้งหมด ห้าชิ้น แปดดอลลาร์ นี่ โอ้ อันนี้คุ้มเลย ตรงนี้เขาจะมีกล่องเวลาเราเก็บอาหารนะคะทุกคน นี่เยอะมากเลย ได้สิบชิ้นนะ น่าจะเป็นสิบกล่องนะคะ เป็นแบบนี้นะ เวลาเราเก็บอาหารนะคะ ราคา เจ็ดดอลลาร์เท่านั้นทุกคน โอ้โห คุ้มมากเลย นี่นะคะ สามารถแบบล้างแล้วเอามาใช้ใหม่ได้นะ แบบนี้ เดี๋ยวเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ แก้วกาแฟทุกคน โห น่ารักมุ้งมิ้งมากเลย แก้วกาแฟนะ ราคา หนึ่งดอลลาร์ค่ะทุกคนสีขาว น่ารักมาก นี่ แล้วมาตรงนี้นะ ก็จะเป็นจานรอง สีขาวเหมือนกันเข้าเซตนะคะ เข้าเซตเท่าไหร่ หนึ่งดอลลาร์เหมือนกัน โอ้โห เข้าเซตนี้นะคะ เซตเดียวนี้ แบบนี้นะ สองดอลลาร์ โอ้พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่ารักเลย เดินมาโซนนี้นะคะ มาเจอ นี่เลย อันนี้น่าจะเป็นที่วางแก้วนะ สีน้ำตาล ราคา สี่ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ อันนี้นะคะ ได้หกชิ้น สีสวยเลยอะ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกผ้าที่เราเอาไว้ปูกับโต๊ะนะ เวลาเสิร์ฟอาหารอย่างนี้ นี่ เวลาเราเสิร์ฟ สวยเลยนะคะ อันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์นะ เวลาเราเสิร์ฟดินเนอร์อะไรเงี้ย บนโต๊ะอาหารเนาะ อ้าว นี่มีสีดำ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลครีมครีม สวยมาก โซนถ้วยชามทุกคน โอ้โห อันนี้สวยมากเลยลายอ่ะ ดีจัง ชิ้นละ สามดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ อุ้ย แก้วนี้น่ารักมากเลย เหมือนฟักทอง เป็นถ้วยแก้วกาแฟนะ ชิ้นละ สามดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ โอ้ยสวยเพลิดเพลิน เพลิดเพลินมากแบบถ้ามาซื้อของเข้าบ้านนะ ต้องมา Kmart เลย มีให้เลือกทุกอย่างเลยนะคะ ของตกแต่งบ้านนะ อุ้ยนี่จะเป็นแก้ว โอ้โห แก้วน้องหมาหรือเปล่า เอ้ยน้องหมาน่ารักจัง อันนี้ใบละสองดอลลาร์ น่ารักจัง <laughs> โอ้ยมาโซนแก้วน่ารักมากทุกคนค่ะ นี่แล้วเราก็มาเจอ นี่ แก้วน้องแมวนะ ทาสแมวต้องชอบแน่เลย <laughs> น่ารักมาก ใบละเท่าไหร่ หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์ <laughs> สายขนมต้องโดนใจโซนนี้แน่เลยจะเป็นอุปกรณ์ อบขนมนะคะ นี่ อบขนมขนาดใหญ่เลย ตัวนี้นะคะ ห้าดอลลาร์ นี่ใหญ่เลย เนี่ย โอ้โห เยอะมากทุกคน แล้วก็มีที่ทำพวกคัพเค้กด้วย เนี่ยแบบนี้นะคะ มีเท่าไหร่ มีหกหลุม นี่หกหลุมนะ ราคา สามดอลลาร์ค่ะทุกคน แล้วอันนี้เขาจะมีแบบสีสันหวานแหวว น่ารักมาก อันนี้เป็นแบบซิลิโคนนะ นิ่มๆ ราคา ห้าดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ โอ้โห น่ารักมากเลย นี่แปมก็ซื้ออุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ที่ทำขนมเนาะ แต่ยังไม่ได้ทำสักทีเลย <laughs> คนค่ะเดินมาโซนนี้น่ารักมุ้งมิ้งมากเลย นี่ โซนนี้ทั้งโซนนะคะ ราคา หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์ค่ะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้โห สีน่ารักมากเลย อันนี้เป็นที่คีบนะ น่ารักจัง สีชมพูมุ้งมิ้งมาก นี่แล้วก็มีที่ตีไข่ด้วย ที่ผสมไข่ผสมแป้งอย่างนี้เนาะ เวลาเราทำขนมนะ นี่ชิ้นละ หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์นะคะ มานี่เลยค่ะทุกคนเราจะพามาชมโซนกระทะนะคะ นี่ นี่เลย อันนี้ใบใหญ่เลยนะคะ เนี่ย รัศมี ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะ ราคาอยู่ที่ สิบแปด ดอลลาร์นะคะ ใบนี้ ส่วนใบนี้ใบใหญ่ สามสิบสอง เซนติเมตรนะคะ เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางนะ สามสิบสอง เซนนะคะ นี่ราคา ยี่สิบ ดอลลาร์ทุกคน โอ้โห น่าซื้อมากเลย ลายสวยกิ๊บเก๋ มีหลายราคาให้เลือกนะทุกคน แต่วันนี้เราจะมาทำ ยี่สิบ ดอลลาร์ challenge นะคะ จะมีนี่ด้วย เป็นกระทะแบบ grill นี่เขาจะมีลวดลาย เนี่ยแบบ grill นะคะ โอ้โห สวยอะ เอาไว้ทำสเต็กนะ ลายสวยเลย ใบนี้นะคะ ยี่สิบ ดอลลาร์ โอ้โห ลายสวยมากเลย อันนี้อยากได้จัง นี่ มีเยอะเลยทุกคน นี่มาเจอใบน้อยๆด้วย ใบน้อยๆ <laughs> ใบเล็กๆนะ ราคา เจ็ดดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ ใบนี้ ใบน้อยๆ คนค่ะ แปมเดินมาโซนเป็นกระบอกน้ำทุกคน อุ้ยน่ารักมากเลย นี่ อุ้ย น้องหมีโคอาล่าทุกคน น่ารักมาก โอ้แล้วทรงแบบพกใส่กระเป๋าเนาะ เวลาเราไปไหนมาไหนเนาะ เป็นน้ำนะคะ น่าจะเป็น ทำความเย็นได้อันเนี้ย เก็บความเย็น อุ้ยน่ารักมากเลยอะ กระบอกน้ำน้องหมีโคอาล่านะ ราคาอยู่ที่ หกดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์นะคะ อุ้ยน่ารักจัง น่ารักมากเลย สำหรับวันนี้นะคะที่เราทำ challenge ข้าวของเครื่องใช้ภายในครัวนะคะ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ในวันนี้เราก็แบบค้นหาได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีข้าวของเครื่องใช้ที่ราคาต่ำกว่า ยี่สิบ ดอลลาร์เยอะมากเลยค่ะ ที่ Kmart นะคะ ทุกคน ใครที่อยู่ออสเตรเลียนะคะ ก็แนะนำให้มาที่ห้าง Kmart นะคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แปมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย